โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะผมเราพาทุกคนกลับมาอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกแล้วนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนผมแปะไว้ให้นะครับผมอยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็กดที่ลิงก์นะครับผมมาที่หน้าเว็บของ VIP ได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะผมพอทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วเดี๋ยวผมไปแจกโค้ดฟรีเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผมก็จะมีช่องของรหัสโค้ดอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคนก็สำหรับตรงนี้ให้ทุกคนกรอกตามผมได้เลยนะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนั่นเองนะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็สำหรับ รหัสโค้ดฟรีวันนี้ผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็เอาไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด VIP MTNSP 2นะครับผมกรอกตามนี้เลยนะผมใครที่ดูไม่ทันนะผมก็สามารถกดหยุดคลิปดูได้นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกดตรวจสอบไปเลยนะครับกดตรงด้านล่างนี้นะทุกคนก็จะแลกโค้ดสำเร็จแบบนี้เสร็จแล้วให้เราเข้าไปดูที่บัญชีของเรานะครับ ให้ดูตรง point ของเรือนะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมเอาไปใส่กันด้วยนั่นเองนะผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันก็ต้องรอติดตามคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแจกกันอีกอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ